ทุกท่าน ขอขอบคุณท่านสมาชิกที่ช่วยกรุณาให้ ข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณของกอรมน วิธีการบริหารจัดการปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งหลายๆประเด็นก็ น่ากลับมาหยิบยกพูดคุย แล้วให้ทีมงานนำไป ขยายผลต่อเพื่อ ปัญหาจะได้ลดลงนะครับ ผมขอเรียนงี้ครับเรื่องมี 3-4 ประเด็นที่อาจจะอยากขอพูดในแง่ของภาพรวมนะครับจังหวัด3จังหวัดชายแดนภาคใต้ แน่นอนครับเป็นปัญหาที่สะสมมานานนะครับแต่ว่าถ้าเกิดดูจากช่วงระยะหลัง ผมแยกเป็น2เรื่องแล้วกันเรื่องของความมั่นคงนะครับ เรื่องความรุนแรงก็มีการลดน้อยลงอย่างมีนัยยะ นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านสมาชิกสภาผู้แทน แล้วก็ ตัวแทนของพรรคการเมืองทุกภาค ที่เข้าไปมีส่วนร่วมทำให้เกิดความสงบพูดคุยกับพี่น้องประชาชน นะครับทำให้ปัญหาทางด้านความรุนแรงลดน้อยลง รวมถึงทั้งขอบคุณทางด้านฝ่ายความมั่นคง รวมถึงทั้งกรมน.ซึ่งท่านอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยแต่ว่าผมเห็นได้การทำงานของเขามาผมก็ทราบว่าเขามีความตั้งใจจริง นะครับอาจจะ มีวิธีการทำงานที่แตกต่างกันไปแต่ผมเชื่อว่าทั้งตัวท่านเอง แล้วก็ทางฝ่ายความมั่นคงทางกรมน.เองก็มีจุดประสงค์เดียวกัน คือต้องการคืนความสงบ และความ มั่งคั่ง ให้กับพี่น้อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราทุกคนนะครับ เรื่องนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ หลายคนก็ให้ความสนใจอยู่นะครับทางตัวผมเองผมก็ได้มีโอกาส100 กว่าวันที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ลงไป ในพื้นที่ ครั้งแรกก็เมื่อเขาเข้าใจว่าเดือน พฤศจิกายน นะครับนัดเจอท่านนายกมาเลเซีย พูดคุยกันเกี่ยวกับทางเรื่องทางด้านความสงบความมั่นคงความเรียบร้อย แล้วก็ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจนะครับการเชื่อมโยงการค้าระหว่างประเทศของทั้งสองประเทศ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เราก็มีการพัฒนากันมาในหลายๆมิติ นะครับไม่ว่าจะเป็นสร้างสะพานสุไหงโกลก2ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ นะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของการ ทำให้การเข้าเมืองของทั้งสองฝ่ายดีขึ้น นะครับโดย เสาร์อาทิตย์ที่ หลังจากที่มีการยกเลิกตม.6 ไปเนี่ย ท่านอาจจะไม่ทราบว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามา ในประเทศไทยเนี่ยสมัยก่อนวีคเอนด์เนี่ยจากมาเลเซียเนี่ยประมาณแค่10,000 คน ตอนนี้มี 30,000 คน นะครับโรงแรมเต็มหมด3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่หาดใหญ่ด้วยนะครับ ก็คงไม่เป็นที่แปลกใจว่าถ้าเกิดพี่น้องประชาชนมีเงินในกระเป๋า มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เรื่องปัญหาความรุนแรงก็ น่าจะลดน้อยลงไปนะครับควบคู่ไปกับการ ทำงานทางฝ่ายความมั่นคงของทั้งสองประเทศระหว่างมาเลเซียกับไทย ซึ่งทางมาเลเซียก็เองก็ชื่นชมมาว่าเรามีพลเรือนเป็นหัวหน้าทีมเจรจา นะครับเขาเองเขาก็ชื่นชมตรงนี้มาแล้วก็ยินดี ที่จะทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมมีหลาย ๆ เรื่องที่นี่ที่ทางท่านได้กรุณาอภิปรายไปนะครับยกตัวอย่างเช่นว่าเราใส่ใจเนี่ยใส่ใจหรือไม่ใส่ใจเนี่ยผมว่าเป็นความคิดของแต่ละคนมากกว่าแต่ผมเชื่อนะครับผมมีความเชื่อว่าทั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่นั่งอยู่ที่นี้หรือที่ลงในการแข่งขันในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา ทุกท่านมีความใส่ใจในแง่ของความสงบ ความเรียบร้อยของพี่น้องประชาชน ในเขต3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ไม่ยิ่งหย่อนไปกับใครทั้งนั้นแหละครับนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความใส่ใจเนี่ยเรื่องของกอรมนเองที่ท่านได้ให้ความกรุณาวิเคราะห์เรื่องงบมาซึ่งผมก็จะน้อมรับไปพิจารณาไปพูดคุย ว่า จะทำยังไงต่อไปเพื่อที่จะทำให้งบเนี่ยมีประโยชน์สูงสุด ส่วนเรื่องว่าถ้าเกิดไม่มีความสงบ ถ้าเกิด มีความสงบแล้ว ไม่รู้จะกรมนจะไปทำอะไรนี่อันนี้ ท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมพูดคุยกับท่านผู้บัญชาการ ทหารบกไปเรียบร้อยแล้วนะครับมีเรื่องหลายเรื่อง ที่ท่านอยากจะทำพี่น้องประชาชน นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขอุทกภัย ไม่ว่าการแก้ไขภัยแล้ง ขุดบ่อขุด ที่เก็บกักน้ำ นะครับเมื่อมีภัยพิบัติทางธรรมชาติท่านเองท่านก็ มีความตั้งใจที่จะออกมาช่วยกันนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการพูดคุยกัน อาทิตย์หน้าก็จะมีการลงไปซ่อมแซมบ้านให้กับ ผู้ประสบอุทกภัยที่เกิดขึ้น นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทางกรมนเองก็ ให้ความใส่ใจนะครับส่วนเรื่องของไบโพล่าผมเองผมก็ไม่ได้เป็นหมอนะครับผมก็ไม่ทราบว่าท่านเป็นหรือเปล่าแต่ว่าเท่าที่ได้สัมผัสกับท่านมาท่านไม่เคย นะครับเป็นคนที่สม่ำเสมอ นะครับแล้วก็ดูเรื่องผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน เป็นที่ตั้งประเดี๋ยวก็จะมีการประชุมกันหลังบัลลังก์นี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อไป นะครับก็ขอยืนยันว่าทางทุกฝ่าย ก็ขอขอบคุณท่านสมาชิกสภาผู้แทนทุกท่าน ทุกพรรคที่ให้ความใส่ใจทางด้านของความสงบใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับแล้วก็จะน้อมรับ ข้อเสนอแนะข้อคิดเห็นของพวกท่านไปเพื่อที่จะ ทำประโยชน์สูงสุดให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านนายกครับ ต่อไปขอเชิญคุณปัญ